20 บาทครับ
พวงละ 20 บาทเองนะครับ หันหน้าเข้าเวทีอยู่ทางซ้ายนะครับผมพวงละ 20 บาทเพื่อที่เราจะได้มีเขาเรียกว่ามีร่มให้น้องๆได้ทำกิจกรรมด้วยกันมาสันทนาการกับน้องๆนะฮะ
ใช่ครับ
เมื่อเรามาโรงเรียนแล้วปุ๊บเนี่ยเราได้ความรู้จากโรงเรียนเพราะโรงเรียนมีอาจารย์สอนให้เรารู้ว่า A ถึง Z มันเป็นตัวยังไงกไก่ฮอนฮุกมันเป็นตัวยังไงก็คือมาจากโรงเรียนในขั้นพื้นฐานเพราะงั้นบางคนหลายท่านก็มองไม่เห็นความสำคัญของโรงเรียนนะครับหรือหลายๆโรงเรียนนะครับอยากจะให้มองเห็นสิ่งนี้นะครับให้มองความสำคัญกับโรงเรียนที่กันดารทุกๆคนแห่งนะครับในประเทศไทยนะครับผมนายชาติแก้วตาทิพย์ครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านพุเกตตำบลห้วยยางโทนอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นโรงเรียนของบ้านเกิดที่ให้ความรู้เมื่อผมไปทำธุรกิจอยู่ที่กรุงเทพผมก็อยากจะมาช่วยเหลือโรงเรียนบ้านเกิดวันนี้ ผมกับคณะกรรมการโรงเรียนบ้านพุเกตนะครับแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆ ดาราช่อง7แล้วก็ทีมงานตลกนะครับมาช่วยงานเป็นงานการกุศลนะครับหาเงินเข้าโรงเรียนบ้านพุเกตนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับที่เพื่อนๆ ในกรุงเทพนะครับสมุทรปราการหรือต่างจังหวัดที่โอนเงินมาช่วยผมนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ผมจะมอบให้กับโรงเรียนภูเก็ตทั้งหมดโดยจะไม่หักค่าใช้จ่ายนะครับเพราะงานนี้อยากจะได้เงินให้มากที่สุดแล้วก็อยากจะได้ให้ ใช้เงินอยากให้เกิดประโยชน์นะครับอย่างน้อยก็เงินที่พี่น้องเพื่อนๆช่วยมาทำบุญนะครับผมก็จะให้ มอบให้ทางโรงเรียนนะครับเอาไว้ใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์ของโรงเรียนที่จะ ใช้เงินตรงนี้นะครับก็ฐานะศิษย์เก่าก็ ครั้งหนึ่งนะครับอยากจะทำ สิ่งดีๆให้กับ โรงเรียนของ บ้านเกิดของตัวเองนะครับที่มีความลำบากยากจนแล้วก็ที่หน่วยราชการ สถานบาลการศึกษาเข้ามาไม่ถึงนะครับ
ค่ะก็สำหรับบรรยากาศการทอดผ้าป่าวันนี้นะคะก็คึกคักไปด้วย จิตผู้มีจิตศรัทธานะคะที่จะมาช่วยโรงเรียนบ้านภูเก็ตของเราเพื่อให้เด็กๆได้มีโอกาสเทียบเท่ากับโรงเรียนในเมืองค่ะรู้สึกดีใจที่ ดาราที่พี่ๆเนี่ยค่ะเห็นความสำคัญของเด็กๆอะค่ะ
คือต้องบอกว่าดีใจมากๆ เพราะว่าราชบุรีก็เป็นบ้านเกิดของพีพีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ ชอบทำบุญด้วย แล้วก็เพื่อนๆก็ชอบเหมือนกันค่ะ แล้วก็เห็นว่าการศึกษาก็สำคัญจริง ๆ อย่างที่ ได้พูดไปทั้งหมดอะค่ะ แล้วก็อยากจะให้น้องๆได้มีโอกาส น้องๆทุกคนได้มีโอกาส เพราะว่าเราก็ คือ เยาวชนก็มีส่วนทำให้ประเทศชาติเนี่ยก้าวต่อไปได้ค่ะ เราก็อยากจะเป็นแรงหนึ่งที่ช่วยสนับสนุน
จุดประสงค์ที่จัดผ้าป่าครั้งนี้หนึ่งอยากได้เงินมาทำป้ายโรงเรียนนะครับเพราะว่าป้ายโรงเรียนไม่มีป้ายครับมันมีป้ายมีแต่ขอบปูนแต่ว่าตัวหนังสือไม่มีหลุดนะครับสองก็ประตูของโรงเรียนซึ่งปิดเปิดไม่ได้เพราะว่ามันผุไม่มีงบซ่อมนะครับแล้วก็สามหางบสร้างโดมโรงเรียนนะครับซึ่งโรงเรียนมีนักเรียน80คนนะครับซึ่งมีสนามปูนไม่มีร่มนะครับเวลาฝนตก ก็เปียกเวลาแดดออกก็ร้อนเพราะฉะนั้น ผมอยากจะหาเงิน สร้างโดม เพื่อเอาไว้ให้นักเรียนมีที่ออกกำลังกายนะครับจุดประสงค์ของผมก็คือประมาณนี้ครับผม
มีผัวแล้วก็ยังรัก แม่อกหักเอารักสาวไม่หายรอทูลหัวจนผัวเธอตายบอกยังไม่อายหน้าด้านหน้าทน น้องมาทำได้ ว่าพี่เจ้า ชง หรือเจ็บ รอ ชม ไม่ได้ รอ พี่ยอมรับเด่นเข้าเป็นรอลูกคนหัวพี่ข้าไม่มีพ่อ และพี่ละขอ ละเอ ผลงานเพลงต่อไปครับผม รถที่จอดตอนนี้ฮะด้านล่าง
เสียดายจัง เสียดายจัง